หมากปริญแท็กทีมแฟนคลับส่งต่อกำลังใจให้คนไทยฝ่าวิกฤตโควิด-19 ยังคงเดินหน้าส่งต่อกำลังใจด้วยหวังว่าจะให้ทุกคนก้าวผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ไปพร้อมๆกัน ซึ่งนอกจากจะส่งถุงยางชีพให้แก่ชุมชนและแคมป์คนงานต่างๆเป็นประจำแล้ว พระเอกฮอตอย่างหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์ยังขอส่งต่อความห่วงใยให้กับพี่ๆน้องๆแฟนคลับที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตในครั้งนี้ด้วยการส่งกล่องปันลักประกอบด้วยข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องและอาหารแห้งต่างๆไปให้ถึงบ้านเพื่อเป็นกำลังใจในวันที่ยากลำบากอีกทั้งยังร่วมกับแฟนคลับจัดทำข้าวกล่องปันรอยยิ้มส่งมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิด-19 ตามโรงพยาบาลต่างๆ อาทิ โรงพยาบาลสนาม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจังหวัดชลบุรี โรงพยาบาลสนามสมุทรปราการร่วมใจ รวมถึงส่งให้แก่พี่ๆน้องๆตามแคมป์คนงานย่านพุทธบูชา โดยจะสลับสับเปลี่ยนส่งมอบให้แต่ละที่อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์ โดยเจ้าตัวได้เปิดใจว่าสิ่งที่พวกเราทำได้ก็คือการทำดีต่อกัน เป็นกำลังใจให้กันและกันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก น้ำใจและกำลังใจที่มีให้กันในเวลานี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะพวกเราทุกคนต่างมีจุดหมายเดียวกัน คือพวกเราจะต้องผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ ดังนั้นตนจึงขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ และขอส่งกำลังใจให้กับทุกคน